นี่ ผมเนี่ยนะมีคุณสมบัติขนาดนี้นะ ถ้าผมออกไปปฏิบัติการแล้วมีหมาเดินผ่านเขาให้ยิงหมาผมไม่ยิงนะ ผู้บังคับบัญชาสั่งผมยิงหมาผมไม่ยิงนะ เพราะหมาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ไอ้นี่คนไทยด้วยกันเด็กตาดำๆอ่ะ ไปยิงเขาทำไม
ผมต้องไปทำร้ายประชาชนเนี่ยนะผมลาออก เห็นไหมพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างตอนนั้นหล่อเฟี้ยวเลยฮะ
ค่ะ อ่า
นี่ฮะ
สมัยหนุ่ม
เห็นไหม คนเดียวกันกับที่พูดว่าผมไม่ทำนั่นแหละ ถ้าเป็นผมผมไม่ทำดูสิว่าเป็นยังไงทีนี้ นี่ออกมาแนวรั้วลวดเหล็กเห็นไหม
ๆค่ะ
ผู้ชุมนุมไม่ได้ลุกเข้าไปนะย้ำนะ
ไม่เลย
นี่เดินออกมาหน้าแนวเลย หลังจากนั้นลื้อแนวออกไป นี่คือของจริงฮะ
นี่สมัยยุคทักษิณนะคะ
คุณทักษิณไม่เคยเล่าแบบนี้เลยคลับเฮาส์ใช่ไหม ที่น้องบอกว่าอยากให้พ่อเลิกดูท็อปนิวอะ ไปถามเขาบ้างสิว่าเขาทำอะไรบ้าง นี่ แล้วหลังจากนั้นก็ด่าหน้าฮะไล่ทุบรถเครื่องเสียงจับไปนักศึกษายังไม่ตายเลยตอนนี้เขายังพูดได้ไปถามเขาสิ
ค่ะ
พิชิตชัยมงคลเนี่ยโดนเลือดสาดเลยเนี่ยเหตุการณ์เนี้ย นี่ครับ หลังจากนั้นก็ด่าหน้ามาทีนี้ เนี่ย จะเห็นนักศึกษาเขาไม่ได้ลุกอะไรไปเลยนะ เดี๋ยวดูภาพเต็มๆนะตอนนี้ฮะ หลังจากนั้นก็ปะทะกันเพราะว่าตำรวจดันเข้ามา
ค่ะ เป็นฝั่งเจ้าหน้าที่เอง
มีการตีมีการอะไรกันตอบโต้กันนะเดี๋ยวถ้าเลื่อนภาพไปทีนี้ฮะไปตอนท้ายๆหน่อยก็จะเห็นการสลายไปเลยทีนี้ลุกเข้าไปถึงโน่นรถเครื่องเสียงที่จอดอยู่กับที่